งองปังตังตะลังลองเราตังตะลังมาเลโททู
ทำอะไรของมึงวะ
คือกูจะถามว่าไอ้ไอ้ลองกองนี้ของมึงเปล่าวะ
เออของกูมีอะไร
มึงขายไหมขายยังไงวะ
กูไม่ขาย
อ้าวเหรอ
เออ
เออ
อะไรของมึงเนี่ยมันร้องเพลงหลงปังหลงเหล่าเนี่ยมึงจะไปไหนก็ไปไป
เออโอเคกูแค่จะจะมาถามไงว่าอยากจะขอซื้อลองกองหน่อยเออสักสองลูก
อะไรของมึงวะ
อ๋อปัง เฮ้ยมึงทำไมกินเร็วจังวะ
ของมันอร่อยดีวะ
มาเลยนะมึง เพื่อนเลวเอ้ยมึงดูจมูกกูดิผัวน้องซีนซ้อมมาจมูกแดงเลยเนี่ยปะโถ มึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยหรอวะ
แล้วมึงถุยน้ำลายใส่จานทำไมอ่ะถือว่าเจ้าแล้วกัน
ก็มึงกินเร็วไงกูก็ต้องถุยดิกูเคยใช้วิธีนี้มาก่อนแล้วนะ
สมองสมองเนี่ยเพี้ยนไปใหญ่แล้วฮะวันก่อนก็ให้กูกินอิฐกินหินแถมไม่พอให้น้องซินเอารองเท้ามาเป็นโทรศัพท์เงี้ย ใช่ไหม มึงบ้าเปล่าเนี่ยฮะมึงบ้าหรือเปล่าแล้วมึงได้อ่านคอมเมนต์ไหมคนเขามาคอมเมนต์ว่ายังไงเพี้ยนไปหมดแล้วปัญญาอ่อนบ้าไปหมดแล้ว
บาง
นี่
บางทีคนเขาอยากดูอะไรที่มันแตกต่างนะมึงทำน้ำเน่าเนี่ยคนเขาไม่อยากดูกันแล้วทุกวันเนี้ย อืม
มึงไม่ต้องตอบแทน ให้คนดูเขาตอบแทนว่าชอบไหมถ้าคนดูยังชอบอ่ะกูยอมเล่นให้ก็ได้แต่ถ้าไม่ชอบอ่ะไม่เล่นแล้วนะ
เออยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่าคนดูชอบหรือเปล่าแต่แต่จริงๆนะยุคสมัยเนี้ยมันมันเปลี่ยนไปแล้วมันมันต้องทำอะไรที่มันแตกต่างหน่อยโดดๆหน่อยอย่างเงี้ย เผลอๆต้องไปถ่ายบนหลังคาแล้วโดดลงมาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อืม
อันเนี้ยพริกเนี่ยสายพันธุ์จากจีนเพิ่งมาใหม่มึงลองกินดูเอ๊ะเดี๋ยวกูกินหมดเม็ดเลยนะมึงก็กินเหมือนกูนั่นแหละกินหมดเม็ดไปเลยหมดเม็ดเลย
คิดว่าพริกพวกนี้ทำอะไรกูได้งั้นเหรอ <laughs> น้ำอยู่ไหนวะ